เอาตอนนี้เราก็จะมา เดินทาง สำรวจเส้นทางของ เด็กชาวเขาที่แม่ฮ่องสอนนะครับ
ทางไปโรงเรียน
ที่อูลูนะครับ ทางไปโรงเรียน กลับบ้านนะครับ ดูเส้นทางนะครับ
หันลงมาที่ละ หันลงมาที่ละ
ดูนะครับระยะทางจากที่เราเดินมานะครับเนี่ย จากข้างล่างอยู่ข้างบน
ทางที่เด็กไปโรงเรียนครับ เมื่อยดีเลย เอาเออเถอะ เอาผมห่วงเมียเลยเถอะ
ดูระยะทางความชันนะครับ วันนี้เรามาบริจาคของแล้วก็ มาสัมผัส เส้นทางการใช้ชีวิตของเด็กๆด้วย
มากันมา เยี่ยมครับเยี่ยม
เล่นเล่นคือไปท้ายได้หน่อยเลย เล่นคือไปท้ายได้หน่อยตอนสีเขียว ไปท้ายได้หน่อยนั่นได้หน่อยย่างไงเร็ว
อันนี้เป็นเส้นทางที่เรา ใช้รถโฟลงมาได้ครับ วันนี้ได้มาบริจาคของได้มา สัมผัส ชีวิตจริงๆ
เสียทุกหน่อยสักหนึ่ง
บอลหอดได้โค้งนึงเลย
มีทางลัดอยู่ป่ะทางนี้ เร็วเร็วรออยู่
สุดรอ สุดรอคนกลางอ่ะ เอาหนุ่มไหม แต่คนนั้นน่ะ
ที่ถือมีดนะครับ
เขาขึ้นนี่ก็ได้หรอวะ
หนมเอาหนม เอาหนมไหมนี่
ฝากมีดได้มันวะ
คิดมีจานอะไรเลย
ขอบคุณครับ
เสียอย่างนี้นะของกิน
เจ็บป่ะ
แล้วไปกินน้ำเขียว
โอ้ยเขาจะกริ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กิ่งนะเว้ย
นี่
มักหวด
สดๆจากป่าครับ บักหวดขา
อยู่บ้าน เนี่ย
ขุดขา
เออเดืองเอามาเรื่องอย่าง
ดึงเอา
เอื้อแล้ววะ เอื้อแล้ววะ